นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ยกระดับขึ้นมาจาก BYD ใช่แล้วครับ นี่คือ Denza N เจ็ด ครับ มาดูรูปทรงของ Denza N เจ็ด กันบ้างนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ crossover ที่เป็นหนึ่งในของถนัดของ BYD นะครับผม แต่ว่ารูปทรงเขาเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ทันสมัยดีมาก แล้วก็ได้ความหรูหราด้วยนะครับผม ไฟหน้าเขามีความโดดเด่นมากนะครับ เป็นทรงเรียวแบบนี้แล้วก็เพิ่มไฟส่องสว่างน่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ สามเหลี่ยมต่างๆนี้แหมมีความคล้ายกับซีลเล็กน้อย แต่ว่ารถคันนี้สวยกว่าแล้วก็ดูลงตัวกว่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถที่ยกระดับมาอีกขั้นจริงๆนะครับผมล้อแม็กโดยรวมก็มีขนาดที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับล้อแม็กขนาดนี้ก็ถือว่าทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตในตัวไม่น้อยทีเดียวฐานล้อของเขาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรเศษๆก็เรียกว่ายาวพอสมควรและน่าจะเป็นรถที่มีความกว้างขวางแล้วก็มีขนาดที่ปราดเปรียวมากทีเดียวครับสำหรับ Denza N เจ็ด ครับ มาดูด้านข้างกันดูนะครับว่าสามเหลี่ยมของเขาเนี่ยเขามีความยาวตลอดช่วงทั้งตัวถังตัวรถเนี่ยทำให้รถคันนี้มีความปราดเปรียวแล้วก็ขับเน้นความยาวมากขึ้นครับแน่นอนว่าตามสมัยนิยมคือมือเปิดประตูจะเป็นแบบแนบไปกับตัวรถนะครับผมก็สัมผัสถึงจะยกขึ้นมานะครับแล้วก็ผมดูแล้วชุดสเกิร์ตแรงต่างนี้ไม่มีมากมายนะครับว่าเขาผสมความเรียบหรูในตัวเองแล้วก็ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วที่บอกไปแล้วจุดชาร์จเขาจะมีสองฝั่งด้วยกันนะครับฝั่งซ้ายก็มีให้สปอยเลอร์ต่างๆแล้วก็แนวหลังคาลาดเทเล็กน้อยนี่ผมคิดว่าถ้าดูเผินๆคันนี้เนี่ยถ้าจะเป็น crossover ที่คล้ายกับแฮชแบ็กก็ว่าได้นะครับแต่ว่าพอดูรูปทรงโดยรวมก็มีความบึกบึนอย่างเหมาะสมนะครับมาดูส่วนท้ายของตัวถังกันบ้างนะครับส่วนท้ายเขาก็เป็นลักษณะไฟเนี่ยอยู่ในแนวขวางเต็มที่เนี่ยโลโก้ Denza เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับผมการเปิดประตูโดยรวมนี้ผมก็พบว่าเขาก็ค่อนข้างจะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับแบบนี้ รูปทรงโดยรวมเนี่ยก็ดีครับเสาดีนี่เขาก็เป็นลาดเทนี่การขนสัมภาระก็อาจจะเสียในเรื่องความสูงเล็กน้อยแต่ก็ความยาวนี้ยังได้เหลือเฟืออยู่นะครับในการขนสัมภาระของ Denza N เจ็ด แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นคล้ายวัสดุของกันชนล่างนะครับก็มีความปราดเปรียวดีโดยรวมแล้วเนี่ยเขาเป็น crossover ที่เน้นความหรูหรานะครับรูปร่างลงตัวดีเรียวแม่อยากมาให้จำหน่ายในประเทศไทยดีซะเหลือเกินนะครับหรูแบบนี้ข้างนอกข้างในเป็นไงมาชมกันเลยครับ โอเคครับผมเรามา นั่งในห้องโดยสารของ Denza N เจ็ด นะครับผมว่า นี่คือรถไฟฟ้าที่มีความล้ำสมัยแล้วก็หรูหราจริงๆนะครับการตกแต่งด้วยชุดหนัง Nappa ชั้นดีนะครับแล้วก็การจัดวางองค์ประกอบต่างๆคันเกียร์ก็เป็นแบบคริสตัลนะครับเป็นแบบความหรูหราแท้จริง ผมชื่นชอบที่ปุ่มการใช้งานต่างเขายัง ให้อยู่ข้างนอกนะฮะสมัยการใช้งานต่างนี่น่าจะสะดวกดีทีเดียวนะครับผมรวมถึงจุดนี้นะถ้าท่านเห็นนะครับว่าการกดปุ่มแรงต่างเนี่ยเขาจะแทรกอยู่ในชุดลายไม้ตรงนี้ก็มีด้วยนะฮะเนี่ยเนียนดีมากนะครับโหเป็นความหรูหราที่ว่าไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับ Denza N เจ็ด คันนี้ครับพวงมาลัยต่างๆก็มีความคุ้นเคยดีและหน้าจอขนาดใหญ่ตามสไตล์รถในเครือของ BYD นะครับผมก็ผมรู้สึกว่าในเรื่องความกว้างขวางของเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับตำแหน่งเบาะแล้วก็นั่งได้สบายมากนะครับผมแล้วก็ headroom ก็มีเหลือเฟือทีเดียวสำหรับด้านหน้านะครับผมสิ่งที่ชมก็คืออย่างว่านะครับส่วนลายลายไม้ที่เขาติดตั้งเข้ามาแล้วก็เป็นปุ่มกดในตัวหน้าจอต่างตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่แบบนี้นะครับก็ Denza เขาจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จมือถือสองจุดด้วยกันนะครับซ้ายขวาก็ชาร์จได้นะครับก็เป็นความหรูหราที่น่าพอใจมากแต่มีอีกจุดหนึ่งที่น่าพอใจมากก็คือระบบเครื่องเสียงของ Devialet นะครับยี่ห้อจะไม่คุ้นเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วเป็นระบบเครื่องเสียงชั้นดีนะครับแล้วก็มีการประมวลผลที่ละเอียดนะครับให้คุณภาพเสียงที่สุดยอดตามสไตล์รถหรูแล้วครับผมนี่ก็เป็นความหรูหรายุคใหม่จาก Denza นะครับที่ผมขอย้ำอีกทีว่า ถ้าได้มาจำหน่ายในประเทศไทยสักวันหนึ่งนี้ไม่น่าพลาดอย่างยิ่งครับ เอาละฮะนี่เราก็มาดูรอบคันกันคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ Denza N เจ็ด นะครับผมที่ประเทศจีนรถคันนี้จำหน่ายแล้วนะครับผมเพิ่งจำหน่ายในช่วงกลางปีที่ผ่านมานี่เองเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆนะครับผมแล้วก็สเปคของเขาเบื้องต้นก็มีสองทางเลือกก็จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาแรงม้าของเขานี่มีความใกล้เคียงกับ BYD รุ่นกลางนะครับคือรุ่นพรีเมียมแล้วก็ Dynamic คือห้าร้อยกว่าแรงม้าในรุ่นท็อปนะครับแต่จะบอกว่าจุดเด่นที่แท้จริงของ Denza N เจ็ด คือระบบประมวลผลที่ล้ำสมัยมากๆนะฮะเขาใช้ ซี พี ยู ของค่าย NVIDIA NVIDIA เนี่ยใครฟังแล้วน่าจะนึกถึงการ์ดจอของคอมพิวเตอร์สมัยก่อนหรือว่าชิป ซี พี ยู ในมือถือหรือว่าในแท็บเล็ตนี่แหละฮะเขาพัฒนา ซี พี ยู ประสิทธิภาพสูงเพื่อมาใช้งานในรถคันนี้โดยเฉพาะเพื่อใช้ในการประมวลผลการขับขี่รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ล้ำหน้าในอนาคตนะครับผมเขามี ซี พี ยู แรงๆแบบนี้เพื่อให้การใช้งานต่างเนี่ยราบรื่นและแม่นยำยิ่งขึ้นเป็นจุดที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งยิ่งกว่าสมรรถนะหรือว่ารูปทรงของตัวรถก็คือการประมวลผลที่ทรงพลังนี่แหละครับคือจุดเด่นของ Denza N เจ็ด อย่างแท้จริง อยากจะให้มาจำหน่ายในประเทศไทยเลยเหลือเกินเพราะนี่คือรถที่ทันสมัยแล้วก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งและนี่คือรถไฟฟ้าที่เหนือกว่า BYD มาจากเครือ BYD เหมือนกัน Denza N เจ็ด ราคาในประเทศไทยมาจริงน่าจะประมาณสองล้านขึ้นไปก็หวังว่าจะพบกันเร็วนี้กับรถคันนี้ครับ ครับนี่คือรถ EV เหนือระดับอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะครับ เอส ยู วี ขนาดโตแบบนี้หรูหราและล้ำสมัย yangwang U แปด ครับผม สำหรับ Yangwang U8 นะครับหรือว่า U8 ในภาษาไทยเรานะครับตัวถังเขานี่เป็นสไตล์ SUV ที่มีความหรูหราและก็ล้ำสมัยมากๆเห็นชัดตั้งแต่ด้านหน้านะครับจะมีชุดไฟตั้งแต่ไล่เรียงมาแบบนี้เป็นเรียกว่าตัว U แนวนอนก็ได้แล้วก็เป็นริบระยับเล็กๆน้อยๆแบบนี้รับกับกระจังหน้าของเขาที่เรียกได้ว่าหรูหราและใหญ่โตทีเดียวนะครับเห็นว่าฝากระโปรงเขานี่เน้นสามเหลี่ยมรับกับชุดไฟได้แบบใครขับนี้ได้ความเท่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Yangwang U8 คันนี้นะครับผมมาดูตัวถังด้านข้างนะครับเขาก็เป็นล้อแม็กขนาดใหญ่นะครับขนาดถึง ยี่สิบสอง นิ้วทีเดียวนะครับโอ้โหเรียกว่าล้อใหญ่มากของเตเนนตันนะครับแล้วก็ว่าตรงขอบของซุ้มล้อก็มีการเพิ่มชุดอุปกรณ์มาต่างเพื่อขับเน้นความบึกบึนของตัวรถนะครับแล้วก็มีเล่นความสปอร์ตตรงนี้เรียกได้ว่าเป็น SUV ที่ไม่เหมือนใครดีทีเดียวผมสังเกตว่าจุดเด่นของรถคันนี้เนี่ยคือการติดตั้งกล้องหลายจุดทีเดียวนะฮะแค่ข้างๆนี้ก็หลายจุดมากๆแล้วเป็นการบ่งบอกว่านี้ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่เขาจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับ Yangwang U8 คันนี้นะครับผมมาด้านข้างแน่นอนก็เป็นหลังคาแนวนอนครับสูงมากนะครับนี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คันนี้น่าจะเป็น SUV ที่แบบเรียกได้ว่าขนาดใหญ่จริงๆนะครับผมแล้วก็นี่มีซุ้มล้อมาให้นี่ก็เป็นจุดชาร์จแบตเตอรี่เป็นแบบ เอ ซี นะครับผมจะ ดี ซี อยู่อีกฝั่งหนึ่งตามสไตล์ BYD เขาชอบมาแบบนี้นะครับล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับมาถึงเสาดีก็เล่นการออกแบบที่มีสไตล์ดีทีเดียวนะครับไล่มาขนาดแล้วก็เสาดีขนาดตั้งแบบนี้หนึ่งในสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ SUV สไตล์ประเทศจีนคือ ยางอะไหล่ด้านหลังนะฮะเขาชอบเหลือเกินฮะยางอะไหล่ด้านหลังมันจะเป็นความสไตล์ที่แบบว่าให้ความรู้สึกเป็นสไตล์ลุยดีของประเทศจีนนะครับแต่ว่าภายใต้สไตล์ที่อนุรักษ์นิยมแบบนี้ก็มีความทันสมัยจากไฟท้ายนะครับระยิบระยับไม่แพ้ไฟหน้าเลยทีเดียวนะครับผมอุปกรณ์ต่างและวัสดุต่างที่เพิ่มเข้ามาในตัวรถเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความทันสมัยแล้วก็ขับเน้นความบึกบึนให้กับตัวรถ Yangwang U8 คันนี้จริงๆนะครับผมบึกบึนขนาดนี้หล่อขนาดนี้เราไปดูข้างในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ เอาละฮะมานั่งในห้องโดยสารกันบ้างนะฮะแล้วเขาจะมีบันไดขึ้นมาให้แล้วก็มีที่จับอะไรต่างๆนี่ตามสไตล์ SUV จริงๆนะครับ
请确认钥匙是否在车内。
นี่ว่า อ้าวเสียงประกอบจะเป็นประเทศจีนอยู่นะฮะเพราะว่ายกมาโดยตรงจริงๆนะครับผมโอเคนะฮะการตกแต่งโดยรวมก็มีความหรูหราในขั้นสุดยอดเลยทีเดียวชุดหนังในแทบทุกองค์ประกอบมันจะเป็นคอนโซลกลางคอนโซลเกียร์พวงมาลัยแล้วก็เบาะนั่งล้วนเป็นชุดหนังชั้นดีนะครับนี่ก็เป็นหนังกลับด้วยนะครับโอ้โหนี่แบบ หายากมากนะถือว่าเป็นรถยนต์หรูที่ว่าทำได้ทันสมัยดีจริงๆนะครับผมโอเคครับแผงหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลครับตามสมัยนิยมแล้วก็จอตรงกลางก็เป็นระดับฝังอยู่ในคอนโซลเลยอาจจะไม่ใช่แบบเป็นจอแบนอย่างที่เราคุ้นเคยกับ BYD หลายรุ่นนะครับแน่นอนว่าผู้โดยสารด้านข้างก็สามารถสนุกกับความบันเทิงได้โดยมีจอแยกมาให้นะครับผมช่องแอร์อยู่ด้านบนแบบนี้แล้วก็จุดชาร์จมือถือด้านข้างนะครับ แล้วก็มีชุดลายไม้มาให้แน่นอนว่าเขาเป็นแบรนด์หรูนะครับคืออย่างว่าเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ยกระดับมาจาก BYD มาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความหรูหราจัดเต็มแบบนี้เนี่ยความกว้างขวางก็เหลือเฟือดีทีเดียวหลังคาซันรูฟแบบ panoramic ตามสไตล์ที่รถยนต์สัญชาติจีนชอบมีกันนะครับระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่า นี่คือหนึ่งใน เอส ยู วี หรูขนาดแท้นะฮะถือว่าเขาก็มีความกว้างขวางแล้วก็ครบครันดีทีเดียวนะแต่จุดเด่นของเขาอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนซึ่งเราจะไปพูดกันที่หน้ารถไปกันเลยครับ คันใหญ่แบบนี้พละกำลังมากมายมาดูห้องเครื่องเขากันหน่อยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามดีทีเดียวนะฮะขับแน่นดีทีเดียวแต่ความจริงแล้วรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับติดตั้งอยู่ที่ล้อแต่ละตำแหน่งนะครับคือมอเตอร์หนึ่งตัวก็ขับเคลื่อนล้อหนึ่งข้างไปเลยนะครับผมกำลังสุดเขาอยู่ที่ถ้ารวมทั้งหมดของมอเตอร์สี่ตัวอยู่ที่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้าขึ้นไปนะครับผมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเคลมอยู่ที่ สามจุดหก วินาทีนะครับก็ สามจุดหก วินาทีแบบนี้ถือว่าตัวใหญ่แบบนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อไม่เบานะแต่รู้ไหมฮะว่านอกเหนือของเรื่องอัตราเร่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลือเชื่อของเขาคือการขับเคลื่อนที่หลากหลายนะครับเขาสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้เป็นอิสระ ถ้าเห็นในคลิปว่ารถคันนี้สามารถหมุนล้อได้เนี่ยสามารถหมุนอยู่กับที่ได้นะครับด้วยการหมุนแบบอิสระของล้อแต่ละตำแหน่งก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับเขาเดิมเราเนี่ยระบบขับเคลื่อนเขาจะใช้แบบการเชื่อมด้วยเพลาใช่ไหมแต่เขาไม่ไม่มีเพลาขับนะเขาใช้มอเตอร์โดยตรงพละกำลังสูงแล้วก็มีการขับเคลื่อนที่เป็นอิสระโหนี่จะเป็นมิติใหม่ของรถยนต์สายลุย เอส ยู วี อย่างแท้จริงจาก yangwang U8 ครับผม อ่านี่ก็เป็น เอส ยู วี ยุคใหม่อย่างแท้จริงนะฮะยิ่งกว่าการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านั่นคือการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ถึงสี่ตัวสมรรถนะสูงนะครับผม เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะสัมผัสคันจริงในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับนี่ก็เป็นเรียกได้ว่ารถ EV เหนือระดับจากค่าย BYD นะครับไม่ว่าจะเป็น Denza N7 หรือว่า yangwang U8 นะครับอยากเห็นคันจริงมาที่บูธของ BYD ได้ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม อย่าพลาดครับ